ตอนเปิดตู้เย็นบ่อยๆ อร่อยอร่อย เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ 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 เฮ้ยฮะ
ปังปอน
ครับ
เปิดตู้เย็นบ่อยๆมันเปลืองไฟรู้ไหมลูกเปิดตู้เย็นแต่ละครั้งเนี่ยตู้เย็นจะเสียความเย็นไปทุกครั้งแล้วตู้เย็นก็ต้องทำงานหนักเพื่อให้ความเย็นกลับมาเท่าเดิมดังนั้นมันจะเปลืองไฟมากๆเลยนะเปิดปิดบ่อยๆก็เปลืองไฟอุณหภูมิไม่คงที่ปัญหาเหล่านี้ทำให้โลกร้อนขึ้นนะจ๊ะลูก
ผมขอโทษนะครับงั้นผมจะคิดทีเดียวเลยว่าเปิดตู้เย็นครั้งนี้ผมจะเอาอะไรบ้างครับ เอ๊ะ เอานมกับช็อกโกแลตแล้วก็ น้ำ
ปังปอนเปิดแล้วก็หยิบเลยสิจ๊ะลูก
ขอโทษครับ
พ่อ
เฮ้ย
ทำไมเปิดตู้เย็นบ่อยๆมันทำให้โลกร้อนรู้ไหมจ๊ะ
นี่พ่อเพิ่งเปิดเองนะเนี่ย
สงสัยพ่อต่ายยังไม่รู้
<laughs>